รอบนี้เราสามารถพูดได้ว่าเป็นการทำตลาด Maybach ที่จริงจังหรือว่าเป็นทางการ Mercedes-Benz เพิ่งจะประกาศเรื่องของการแต่งตั้ง sub-brand ใหม่ขึ้นมา2 sub-brand แบรนด์ EQ ดูแลเรื่องรถไฟฟ้ากับ sub-brand ก็คือในส่วนของ Maybach โดยตรงเลย
ครับ
ถือว่าเป็นของใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับตัว EQS หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้าของเบนซ์ในเมืองไทย มันถือว่าเป็นรถที่เหมือนว่า Born to be EV โครงสร้างแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นมาสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ
ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับฝนตกหนักหลายแห่งแล้วก็เป็นนอกฤดูการขายของรถยนต์ได้ไหมพี่อ้วนเพราะงานอีเวนต์ต่างๆนี่ก็ไม่ได้จัดเลยนะฮะ
ถูกต้องฮะจริงๆก็ถือว่าเป็นนอกฤดูการขายโดยทั่วๆไปอยู่แล้วทุกๆปีก็คือว่าหน้าฝนเนี่ยยอดขายจะน้อยคนไม่อยากเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะแต่ว่าปีนี้นะจริงบอกว่าเรื่องของการเดินทางอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้
ครับ ครับ
เพราะหลายคนก็ไม่อยากเดินทางอยู่แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงนอกฤดูกาลแถมได้รับผลกระทบส่งเพิ่มเข้ามาจากเรื่องของโควิด -19 อีกครับ
แต่ก็ถ้าตามทิศทางของศบคหรือของรัฐบาลนะครับก็มีโอกาสที่จะคลายล็อกดาวน์
ครับ
ปล่อยให้กิจกรรมกิจการต่างๆเนี่ยกลับมาดำเนินได้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าปลายปี Motor Expo จะจัดได้หรือเปล่าเพราะสถานที่ตอนนี้ยังเป็นโรงพยาบาลบุษราคัมอยู่เลยฮะ
อือฮึ ใช่ครับผมเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับหลายอย่างนะคือไม่รู้ว่าตัวของโควิดจะลากยาวแค่ไหนนะครับแล้วก็ในแง่ของความเชื่อมั่นของผู้คนนะฮะแล้วก็อย่างที่คุณโก้ว่าตอนนี้สถานที่ก็เป็นโรงพยาบาลสนามก็ต้องดูว่าตรงนี้เขาจะเคลียร์ได้เมื่อไหร่อะไรยังไงด้วยนะครับ
ครับก็เดี๋ยวรอประกาศเรื่องของการคลายล็อกดาวน์นะแน่นอนว่าเขาจะค่อยๆประกาศทีละ
ครับ
step ไปแหละ
ใช่
นะเดี๋ยววันนี้ประกาศก่อนว่าวันที่1กันยาจะผ่อนคลายอะไรบ้าง
อือฮึ
ร้านอาหารเคอร์ฟิว นะฮะเรื่องการให้ทำกิจกรรมกิจการต่างๆอีเวนต์เนี่ยนะครับคือตลาดรถยนต์เนี่ยมันไปกับอีเวนต์นะพี่อ้วน
ถูกต้องครับเพราะ
มันต้องจัดกันนะฮะ
ใช่ครับคืออีเวนต์เนี่ยต้องบอกว่ามันมีทั้งอีเวนต์ใหญ่แล้วก็อีเวนต์เล็กรายย่อยนะครับก็คือว่าถ้าใหญ่ๆก็อย่างเช่นพวกงานแสดงหรือที่มอเตอร์โชว์หรือว่ามหกรรมยานยนต์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับกับอีเวนต์ย่อยคือว่าแต่ละบริษัทเนี่ยทำเองบางบริษัทนี่ก็บอกว่าอยู่ได้แล้วโตได้ด้วยอีเวนต์เลยด้วยซ้ำไป
ครับ
จัดรถโชว์จัดอะไรต่างๆพวกนี้เพราะนั้นช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมานี่ก็เรียกว่าเขาเหนื่อยนะครับเพราะว่าทำอะไรกับอีเวนต์พวกนี้ไม่ได้เลยครับ
ครับครับอย่างรถหรูเขาก็มีพยายามจัดอีเวนท์ที่โชว์รูมนะ
ใช่
Mercedes-Benz Star Fest นะครับพูดถึง Mercedes-Benz ครับปีนี้หมายมั่นปั้นมือจะกลับมาทวงตำแหน่งแชมป์ ใน segment พรีเมียมหรือว่าตลาดรถหรูแหละปีที่แล้วพลาดท่าเสียทีให้
ครับผม
BMW ไป
อือฮึ
นะครับฉะนั้นครึ่งหลังของปีนี้นะฮะเตรียมอัด product ใหม่เต็มที่เลยนะฮะทั้ง
ใช่
product ที่หวังยอดขาย
ครับ
แล้วก็ product ที่เอามาสร้างภาพนะครับเอาเร็วๆนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวก็จะเปิดตัว
อืม
Maybach GLS
ครับ
นะครับแต่ว่าแผนงานอื่นๆมีทั้งเปิดตัว EQS นะครับคือรถพลังงานไฟฟ้า
อืม
100% ยืนยันแน่ว่ามาปลายปีนี้รวมถึง S-Class Plug-in Hybrid
ครับผม
นะพูดถึง GLS กันก่อนนะฮะตัว Maybach พี่อ้วน
ครับ
นะเป็นไงแต่ตัวนี้ถ้าพูดถึง Maybach เบนซ์ประเทศไทยเคยเปิดกับตัว S-Class W222 มาแล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
นานละ 2-3 ปีนะผมจำไม่ผิด
ประมาณปี 60 2560 นะครับแต่ว่าอันนั้นก็โอเคถือว่าเป็นการทำตลาดตัว Maybach แต่ว่ารอบนี้ เราสามารถพูดได้ว่าเป็นการทำตลาด Maybach ที่จริงจังหรือว่าเป็นทางการ
ครับ
เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ Mercedes-Benz เพิ่งจะประกาศเรื่องของการแต่งตั้ง sub-brand ใหม่ขึ้นมา2 sub-brand ใช่ไหมฮะก็คือแบรนด์ EQ ดูแลเรื่องรถไฟฟ้ากับ sub-brand ก็คือในส่วนของ Maybach โดยตรงเลยนะฮะก็จะมีการแต่งตั้งในแง่ของตัวแทนจำหน่ายขึ้นมาดูแลโดยเฉพาะ
ครับ
อย่างตัว Maybach เนี่ยครับประกาศออกมาแล้วนะครับก็มี4 dealer ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Benz BKK Benz Primus นะครับ Benz TTC นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวนะผม ลืมชื่อStarfax
Starfax พวกรุ่นใหม่รุ่นใหม่นี่
ใช่ฮะ
Starfax Primus นะฮะเป็นรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็รุ่นเก่าที่ให้มาดูแลก็คือ BKK
ครับผม
นะ BKK กับ TTC
ใช่
ก็ยอดขายไม่เยอะครับ Mercedes Maybach GLS ผมว่าราคา
ครับ
10 ล้านขึ้นนะพี่อ้วน
เป็นไปได้ฮะแล้วก็ทาง เบนซ์ก็ได้บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่แต่งตั้งมาแค่4นะครับ เรื่องของตัวแทนจำหน่ายนะครับเพราะมองว่ายอดขายถ้าเทียบกับยอดขาย Mercedes-Benz เนี่ยมันคงน้อยกว่ากันเยอะนะฮะแล้วก็ต้องลงทุนหลายๆอย่าง
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของพนักงานขายแล้วนะฮะก็จะต้องมีพิเศษอะไรขึ้นมานะครับก็รอดูกันแต่ราคาอย่างที่คุณโก้ว่าอาจจะทะลุ10 ล้านบาทก็ต้องดูว่า
คือรถระดับเจ้าสัวครับคือเดิมเนี่ยเจ้าสัวแต่ละท่านเนี่ย
ครับผม
ถ้าชอบเบนซ์ใช่ไหมก็เต็มที่ก็ไปสุดที่ S Class
ครับ
ไปสุดที่ GLS ที่เป็น
ใช่ฮะ
SUV แต่คราวนี้พอเป็น
ครับ
Maybach เข้ามานะครับก็ต้องซื้อคันนี้แหละเพราะว่าแพงที่สุด
ใช่ ครับ
นะครับหรูที่สุดของ Mercedes-Benz นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามว่าตัว
อ่าฮะ ครับ
S-Class W223 จะมี Maybach ด้วยหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามีแน่
อ่าฮะ
ประเดิมก่อน กับ Maybach GLS นะครับตั้ง4 dealer เข้ามาดูแลตลาดพูดถึง4 dealer พิเศษที่ได้ดูแล
ครับ
Maybach นะครับตัวของรถพลังงานไฟฟ้า 100% EV ที่เตรียมเปิดตัว EQS อย่างที่ผมบอกไป
อือฮึ
เขาก็จะแต่งตั้ง4 dealer เข้ามาดูแลเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ประกาศ
ครับผม
นะคือตั้งแต่แผนตอนทำ EQC สัก 2 ปีที่แล้วที่จะทำแล้วล้มเลิกไปตอนนั้นก็มีความชัดเจนเรื่อง
อือฮึ
dealer แล้วเหมือนกันนะพยายามตั้ง4
อือฮึ
dealer เหมือนกันนะฮะแต่พอ
ใช่ครับ
EQC พับแผนไป นะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับแล้วก็ปลายปีนี้ ท่านรองประธานบิเยินกุสเตล่ายืนยันนะครับ เปิดตัวก่อน
ครับ
นะเปิดตัวก่อนปลายปีแต่ขายจริง ต้นปีหน้า
อือฮึครับ
หมายความว่าไงพี่อ้วน
ก็แน่นอนช่วงปลายปีนี้คือว่าเอารถมาเปิดตัวหรือว่ามาเผยโฉมให้ลูกค้าได้เห็นตัวจริงนะฮะหรือว่าเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องการสื่อสารต่างๆเชิงเทคนิคเชิงอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นของใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับตัว EQS หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้าของเบนซ์ในเมืองไทย นะครับแล้วก็พอปีหน้าเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะทำตลาดจริงๆนะเพราะฉะนั้นช่วงปลายปีเนี่ยรถที่เราจะได้เห็นนะฮะก็จะเป็นรถที่นำเข้ามาก่อน
ครับ
นะครับก็เป็นรถ CBU นะฮะแม้ว่าเบนซ์เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ ขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI เรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ปี 62 อ่ะในส่วนของ
ครับ
EV จริงเขาได้ตั้งแต่ 61 ในส่วนของ Plug-in Hybrid
ครับ
นะครับแล้วก็มีแผนที่จะผลิตแน่นอน ทีนี้ข้อตกลงอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าถ้าคุณจะผลิตแน่นอนเนี่ยช่วงแรก BOI เขาอนุญาตให้นำรถเข้ามาได้ล็อตหนึ่ง
อืม
โดยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า
ครับ
ก็หมายความว่าเป็น CBU แต่ว่าไม่ต้องเสียภาษีศุลกากร
อ่า
เพื่อที่จะเอาเข้ามาเปิดตลาดนะครับส่วนจำนวนเนี่ย เขาก็จะให้ล็อตหนึ่งแล้วก็จะมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับแผนการลงทุน
ครับ
อย่างเช่นโอเคเบนซ์มีแผนการลงทุนเท่าไหร่แจ้งไปเท่านั้นเท่านี้นะครับ BOI ก็อนุญาตว่าโอเคเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยปีหนึ่งคุณจะขายรถได้เท่าไหร่กี่คันเพราะฉะนั้นล็อตแรกเนี่ยก็จะมีจำนวนที่เหมาะสมกับแผนการลงทุน
เอาว่าตรงๆน้อยอะครับไม่เยอะเป็นหลัก10คัน
น้อย <laughs> ก็
คือเรื่องนี้เถียงกันมาตั้งแต่ตอนจะทำตลาด
ครับ
EQC
ใช่
นะจะทำตลาด EQC แล้วก็มันมีคำว่า total amount เนี่ยนะครับ
อืม
จำนวนหนึ่งของเบนซ์กับจำนวนหนึ่งของ BOI เนี่ยมันไม่เท่ากันนะ
ใช่
เบนซ์นี่อยากได้หลักร้อย
ครับ
นะแต่ BOI บอกเฮ้ยลงทุนแค่นี้แผนงานแค่นี้ขายต่อปีเท่านี้ เอาไปหลักสิบพอ คุยกันไปคุยกันมาก็ยังไม่ลงตัวสักทีแต่เบนซ์ก็บอกตอนนั้นก็เอาไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็ไม่สนละฉันก็จะ
ครับ
ขายนี่แหละจะผลิตแต่บังเอิญก็เจอโควิดอีกนะคือเลื่อนการเปิดตัวมาอยู่ระดับหนึ่งแล้ว
อืม ใช่ ครับ
นะแล้วก็พอเจอโควิดอีกก็แบบไม่ไหวแล้วมันดูอายุการทำตลาดหรือเทคโนโลยีปุ๊บไม่เอาดีกว่า
ใช่
งั้นก็พับแผนตัว EQC ไป
ครับ
นะเตรียมมานับหนึ่งใหม่กับ flagship model ของ EV
อืม
นะครับก็คือ EQS นะครับประกอบในเมืองไทยโรงงานเนี่ยครับธนบุรีประกอบรถยนต์ลงทุนเพิ่มเติมนะครับอยู่ตรงสำโรงสมุทรปราการนี่นะมีโรงงานแบตเตอรี่นะครับแล้วก็
ครับ อืม
supply ทั้งตัว Plug-in Hybrid แล้วก็ supply ทั้งตัว EV ก็บอกเลยครับว่านอกจาก EQS ต่อไปมันก็จะมี EQ อื่นๆ
ครับ
ตามมาอีกนะครับแล้วตัว EQS ที่พี่อ้วนบอกเลยนะครับล็อตแรกนำเข้ามาก่อนก็ขอสิทธิ์เดิม
ใช่
ทวงสิทธิ์จาก BOI เลยครับว่าตอนนั้นที่คุยกันไว้นะฮะคือ BOI เขา เป็นแผนเขาอยู่แล้วล่ะเขาให้ทุกคนน่ะใครทำตามเงื่อนไขเขาได้ก็คุณก็เอาไป
ครับผม อืม
แต่จำนวนกี่คันก็ว่ากันไปนะครับก็ขอนำเข้ามา ล็อตหนึ่งก่อนล็อตเล็กๆนะครับโดยไม่เสียภาษีนำเข้าสำหรับ EQS ก็เอาเข้ามาอาจจะทำกิจกรรมเนาะ
ใช่ฮะ
เป็นรถ demo รถทดสอบส่งไปที่
ครับ
dealer 4 dealer ให้ลูกค้ามาเห็น
ครับ อืม
นะครับก็หลังจากนั้นนะครับต้นปี 2565 ถึงจะ เริ่มประกอบ EQS นะพี่อ้วน
ใช่ฮะก็รถที่จะส่งมอบรถทำตลาดจริงจังก็จะเป็นรถที่ประกอบในบ้านเรานี่แหละนะครับแล้วก็พูดถึงตัว EQS ก็น่าสนใจอยู่อย่างนึงคือว่ามันถือว่าเป็นรถที่เหมือนว่า
ครับ
born to be EV นะฮะเพราะว่าทุกอย่างโครงสร้างแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นมาสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ
อ๋อแยกเขาแยกกันเลยใช่ไหมฮะแยกกับตัว S Class W223 ใช่ไหมฮะ
แยกเลยฮะ ใช่ครับผมเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะคุ้นกับ เบนซ์ในหลาย ๆ รุ่นที่เป็นพลังงานไฟฟ้าอย่าง EQC ที่คุณโก้พูดไป หรือ EQA EQB ก็แล้วแต่ซึ่งเขาทำตลาดอยู่ตอนนี้นะที่ต่างประเทศ
ครับครับ
แต่ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยนะฮะ A B C เนี่ยเป็นรถที่ใช้แพลตฟอร์มร่วมกับรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน
อ๋อก็คืออย่าง SUV มี
ใช่
GLC
ถูก
ก็เอาแพลตฟอร์มเดิม
แพลตฟอร์มเดิม
โครงสร้างบางทีกระดองด้วยนะแต่งเพิ่มเติมใหม่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วก็วางมอเตอร์วางแบตเตอรี่เข้าไปอ๋อคืออิงจากรถ
ใช่ฮะ
ICE เดิมก่อน
ถูกต้องฮะแต่ว่าอย่างตัว
อ๋อ
EQS เนี่ยพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ
ครับ
คนอาจจะมองเปรียบเทียบว่ามันคือ S Class ในเวอร์ชัน EV แต่จริง ๆ มันไม่ได้พัฒนามาด้วยกัน มันต่างคนต่างแยกกันพัฒนามานะฮะคือ
อืม
S Class เนี่ยก็ทำแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมา EQS ก็มีแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมาโดยเฉพาะ
ครับ
เพียงแต่ว่าสองรุ่นเนี่ยมันอยู่ในระนาบเดียวกัน ก็คือว่าเป็นตัวท็อปของทั้งสองฝั่งคือฝั่ง ICE กับฝั่ง EV ครับ
อ๋อก็บังเอิญใช้ชื่อ S อ่ะคนจะได้รู้ว่ามันเป็น
ใช่
flagship
ถูกต้องครับ
นะคือ S Class เนี่ยเป็น flagship model ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น flagship ตัว EQS นะครับก็จะเป็น flagship ด้านรถไฟฟ้าย้ำคำว่า flagship อีกทีเห็น เราพูดบ่อยๆหรือว่าคุณผู้ชมไปฟังคำว่า flagship อะไรเนี่ยนะครับคือ flagship model ก็คือเป็นรถที่ดีที่สุดใส่เทคโนโลยีมาดีที่สุดแล้วก็หวังยอดขาย
ครับ
นะฮะก็เนี่ยครับอย่าง S Class เป็นมานานก็คือ S Class
ครับ
เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆของโลกเวลา S Class เปิดตัวใหม่ก็ต้องถูกเอาเข้ามาใส่
อือฮึ
นะครับแล้วก็หวังยอดขายด้วยเพราะมันต้องขายจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวมันไม่ใช่รถรุ่นพิเศษรถผลิตจำนวนจำกัดหรือว่ารถต้นแบบที่คุณจะใส่อะไรเข้ามาก็ได้แต่นั่นคุณทำเพื่อ
ถูกต้อง อ่าฮะ
image
ถูก
ทำเพื่อโชว์เทคโนโลยีทำเพื่อสร้างยอดขายแต่ถ้าพูดคำว่า
ครับ
flagship model ของบริษัทรถยนต์นั้นๆถ้าแยกย่อยตาม
อืม
segment ไปก็ว่ากันนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็น รุ่นคือถ้าแยกก็แยกเป็นซีดานอย่างเงี้ย
ครับ
นะซีดานรุ่นใหญ่ก็เป็น S Class
อือฮึ
BMW ก็ซีรีส์7ไป
ครับผม
นะครับ Audi ก็ A8 แบบเนี้ย
ใช่
นะก็คือรถที่ใส่เทคโนโลยีมาดีที่สุด
ครับ
ทันสมัยที่สุดนะครับความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็เป็นรถที่ ทำยอดขายครับหวังขายด้วย
ถูกต้องฮะ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ว่าเขาจะเปิดมาเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ครับคือตัว EQS พัฒนาบนแพลตฟอร์ม EV โดยเฉพาะอย่างนี้คุณผู้ชมคือ Mercedes-Benz นี่เขาประกาศชัดนะครับว่าภายในสิ้นทศวรรษนี้ภายในปี 2030 นะครับหรือ
ครับ
2573 นะครับเขาจะเป็นผู้นำจะผลิตจะขาย EV ล้วนๆเลย
ใช่ฮะ
จะทำรถพลังงานไฟฟ้า 100% เท่านั้นนะครับแต่เอาละย้ำว่าเดี๋ยวพวกรถ
ครับ
ICE ดีเซลเบนซินก็อาจจะมีอยู่บางตลาด
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนั้นๆโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนั้นๆ
ใช่
แต่พวกประเทศยุโรปพวกอเมริกา หรือจีนเนี่ยบางทีพวกนี้เขาไป EV กันแล้วนะฮะ
ครับผม
อีกเนี่ยครับภายในสิ้นทศวรรษเนี่ยครับ อีกไม่กี่ปีเองนะฮะ9ปีนะครับเบนซ์บอกว่าจะขาย
ครับ
EV 100% เท่านั้น นะฮะแล้วก็เร็วๆนี้เลยคือปีหน้าเนี่ยครับ เขาจะมี EV แทรกอยู่ใน รุ่นหลักทุกโมเดล
ครับ
นะคือแต่ละโมเดลมีรถเครื่องยนต์เบนซินขายเครื่องยนต์ดีเซลขายแต่ทุกโมเดลหลักจะต้องมี
ครับ
EV ขายด้วย
เขาเรียกว่าเขาไปเป็นขั้นตอนจะเริ่มปีหน้าคุณโก้ว่าทุกรุ่นมี EV แทรกแล้วอย่างปี 2568 เนี่ย ทุกรุ่นใหม่ต้องย้ำนะว่าใหม่นะครับรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวออกมาเนี่ยก็จะเป็น EV
ครับ
นั่นหมายความว่าตั้งแต่ปี 2568 เนี่ยก็อาจจะทำผลิตควบคู่กันไประหว่างรถที่ใช้เครื่องยนต์กับรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า
แต่ที่แน่ๆคือไอ้ตัวรถเครื่องยนต์หยุดพัฒนาเลย
ครับผมรุ่
ไม่พัฒนาเครื่องใหม่แพลตฟอร์มใหม่แล้วนะฮะ
นใหม่ไม่มีตั้งแต่ปี 68 ถูกต้องครับผม
ยังไงอย่างนั้นแล้วนะฮะ แล้วก็นั่นแหละครับในช่วงปีนั้นเขาก็จะเปิดตัวแพลตฟอร์ม สำหรับรถไฟฟ้า3 แบบนะครับ
อือฮึ
MBEA อันนี้รถบ้านทั่วไป นะรถเล็กรถขนาดกลางใช้แพลตฟอร์ม MBEA
ครับ
นะแล้วพอเป็นรถไฟฟ้ารถตู้ก็เป็น Van EA
ครับ
แล้วสำคัญก็คือรถพวก High Performance อย่าง AMG นะฮะก็จะมีแพลตฟอร์ม
อือฮึ
AMGEA
ครับ
ก็ถ้าว่าใครชอบ AMG นะฮะ Mercedes AMG เครื่องยนต์แรงๆเสียงเพราะๆต่อไปก็เป็นไฟฟ้าเป็น
ครับ
EV ครับ
ครับก็ฟังเสียงสังเคราะห์เอา
แต่งเอาให้ได้
<laughs> เขาคงต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถกลุ่มนี้ลูกค้าชอบฟังเสียงรถนะฮะครับ
ก็เป็นเรื่องของ EV ของ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ปลายปีนี้มาอีกเช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับก็คือ Plug-in Hybrid ของ S-Class W223
อือฮึ
หลังจากตอนนี้เขาขายอะไรรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมครับ
ใช่ฮะทุกวันนี้เขาขายอยู่2ตัวนะครับ2รุ่นย่อยแต่ว่าเป็นดีเซลทั้งคู่คือ S350D นะครับก็ราคาอยู่ที่ 6,690,000 บาทกับ 7,190,000 บาท
โอ้ถ้าเป็น Plug-in Hybrid ประกอบในประเทศราคาดีด้วยนะ
ใช่ครับ
เปิดตัวปลายปีนี้แน่นอนนะครับสำหรับ S-Class Plug-in Hybrid